คนน่ารักน่ารักที่จะโคจรเข้ามาเจอกับคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณแม่หมอจะขอดูใบแรกว่ามีหรือเปล่า ใบที่สองลักษณะเขาเป็นแบบไหน ใบที่สามจะมาเจอแบบไหนอย่างไร จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณ มนุษย์เรามีหลากหลายเนาะ คุณเป็นยังไงคุณก็จะดึงดูดคนแบบนั้น ขอดูก่อนว่ามีหรือเปล่า คนน่ารักน่ารักสินเสมอที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ ไพ่สามดาบ คิดว่าจะยังไม่มี ภายในสามถึงหก สามเดือนนะยังไม่มีนะคะอ่ะ ทีนี้ขอดูหกเดือนหน่อยค่ะ ถ้าสามเดือนไม่มีหกเดือนมีไหมคะ หกเดือนมี The Sun คนใหม่ พลังงานดีมากนะคะ ถ้าใครรอคอยแบบว่าแม่หมอ manifest ความรัก ต้องการคนที่จะมาตอบโจทย์สามดาบขึ้นเนี่ย อาจจะมีนัยยะว่าคุณจะต้องดูแลกายใจตัวเองก่อน ให้อภัยคนเก่า ให้อภัยสิ่งที่ กังวลก่อน เคลียร์พลังงานตัวเองก่อนนะคะ ให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อน รักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็อย่ากลัวความผิดหวัง อย่ากลัวความเสียใจ ภายในสามเดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการทำความเข้าใจกับอุปสรรค ทำความเข้าใจกับปัญหา ทำความเข้าใจกับเงื่อนไขรักเดิมๆที่มันไม่ตอบโจทย์ แล้วให้อภัยแล้วปล่อยมันไปเสียนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ภายในหกเดือนเลยนะคะ The Sun เข้ามาเนี่ย ถ้าปรารถนาจะดึงดูดเนี่ย คนที่ดึงดูดเข้ามามีแน่นอน นะคะ เป็นคนที่เป็นพลังงานใหม่มากๆนะคะ เพราะ The Sun คือสดใส ล่าเริง เหมือนคุณเลยค่ะ เวลาที่คุณเคลียร์ความทุกข์ เคลียร์ความเศร้า เคลียร์ความกังวลใจ คุณก็จะกลายเป็นคนใหม่ที่สดใสร่าเริง คุณจะดึงดูดคนคนนี้มา อาจจะไม่จำเป็นต้องดึงดูด แต่หมอคิดว่าน่าจะได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ที่มีธรรมชาติ หรือไปเที่ยวสถานที่ที่สนุกสนาน จะได้เจอคนคนนี้ The Sun ขึ้นก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติ หรือมีเกณฑ์เป็นคนที่อายุน้อยกว่า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น แปลว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขาจะมีความสดใสร่าเริง มีความสนุก เป็นคนที่ชอบนักเดินทางนะคะ เออ มีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไร อ่า เพราะว่าเราบอกว่า The Sun อาจจะไม่ยังไม่ใช่ลักษณะ แต่บอกว่ามันมีนะคะ ภายในหกเดือน ขอดูลักษณะเขาหน่อย เขา อุ๊ย ปิดไปก่อน เขาเป็นเหมือนคุณเลย แล้วเขาจะโสดค่ะ มีอิสระภาพในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง มีงานที่ตัวเองชอบทำนะคะ ถ้าใครที่เป็นเพศชายที่เข้ามาชมอ่ะ คุณอาจจะโหยหาหรือไม่โหยหาไม่รู้ แต่แม่หมอคิดว่าคุณจะเจอสุภาพสตรีหรือพลังงานเพศหญิงหรือ feminine ที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ยืนด้วยตัวเองได้ สง่างาม มีความ independent มีความแตกต่าง มีความอิสระในตัวเอง แต่ถ้าใครที่เป็นเพศหญิง ถ้าคุณจะได้เจอ คุณจะได้เจอคนที่เคารพในตัวคุณ โสดเหมือนกัน ถ้าคุณโสดนะคะ แม่หมอต้องคิดว่า คลิปนี้ยังไงคนโสดก็ต้องมาดูนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการเงินที่ดี มีความเข้าใจชีวิต มีความแตกต่างจากผู้คนนะคะ เคารพและชื่นชอบคนที่ประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนที่ให้เกียรติและเคารพคนที่ ไม่ใช่ที่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เขา respect คนที่มีความรับผิดชอบ คนที่ดูแลตัวเองได้ดีค่ะ ดีมาก พลังงานดีมาก เก้าเหรียญนี้เป็นพลังงานที่ไม่ได้โหยหาความรักด้วยซ้ำ เป็นพลังงานที่ชอบ อยู่กับตัวเอง มีภาระ มีหน้าที่ มี passion เฉพาะส่วนตัว ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ มีเงิน มีทอง มีสินทรัพย์ มีความสุข มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว อืม อยู่กับตัวเองก็มีความสุข แล้วก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยนะคะ อู้ พลังงานดีนะคะ อ่ะ ขอดู ลักษณะโอเคเลยแหละ แบบเจอแล้วสร้างความสุข สร้างความสงบใจให้อะ คือไม่ต้องพยายามอะไรอะค่ะ พอเจอแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย สบายใจจังเลย ไทยคล้ายๆกันอะ ถ้าคุณเป็นคนรักอิสระ เห็นคุณค่าในตัวเอง สบายใจ คุณก็จะเจอคนแบบนั้นเลยค่ะ อืม นะคะ เจอคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทั้งคุณและเขามีคุณค่า ให้เกียรติและเคารพโดยไม่ต้องพยายาม อืม ขออีกหนึ่งใบค่ะ ลักษณะดีนะคะ อ่ะ ประมาณช่วงไหนคะ ภายในหกเดือนนี้ค่ะ ประมาณเดือนไหนคะ อุ๊ย The Fool อ่ะ อืม The Fool มันบอกประมาณเดือนไม่ได้ แต่บอกว่าช่วงที่คุณเจอจะเป็นช่วงที่คุณสนุกกับชีวิตจริงๆ ไม่ได้มีภาระพันธะผูกพันอะไร ถ้าเคยมีคนรักคุณก็ต้องโสดอะตอนนั้น แล้วคุณจะ แล้วคุณก็ได้ใช้ชีวิตใน ในสิ่งที่อยากจะใช้ปรารถนา The Fool คือคุณจะเจอช่วงคุณเดินทางค่ะ ไปเที่ยวค่ะ หรือช่วงนั้นคุณใช้ชีวิตตามเสียงหัวใจตัวเองไปแล้ว มีความสบายใจอยากเที่ยวอยากอยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากกินก็ได้กิน อยากทำอะไรก็ได้ทำ เงินทองมี มีฟรีแลนซ์ มีงานอิสระ สนุกสนาน เฮฮาปาจิงโกะของคุณเนี่ย คุณจะได้เจอนะคะ อ่ะ ขอดูใต้กองสำรับ อืม เขาจะมาช้าจริงๆ เขามาไม่เร็วหรอก เขามาช้าแต่มาแน่ๆ นะคะ ความสัมพันธ์จะไม่เชิงมาเชิงจีบกันนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ประมาณว่าเจอกันแล้วสร้าง passion แรงบันดาลใจ แล้วรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกเหมือนภาพนี้เลยอะ เรามีคนแบบเราอยู่บนโลกใบนี้ เรามีคนไทยนี้อยู่บนโลกใบนี้จริงๆ คนที่สงบ คนที่สบายใจ คนที่ไม่ได้โหยหาความรัก คนที่ภูมิใจในการอยู่กับตัวเอง เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ แล้วก็มีความอิสระในชีวิตอะ มี มีเหมือนคุณเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ถ้ามันถูกพัฒนา มันจะพัฒนาแบบช้าๆ ไม่ได้โรแมนติกหวานแหวว แต่มันสร้าง inspiration สร้างความสุข สร้างความสงบใจ สร้างความเชื่อมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดูนะ เก้าเหรียญบวกอีกหนึ่งเหรียญก็เป็นสิบเหรียญ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา มาช้าแต่คู่ควรอะ มาช้าแต่จะอยู่ยั่งยืน มาช้าแต่ความสัมพันธ์ไม่หวือหวาแต่มั่นคง เต็มไปด้วย เวลาที่ใช้ด้วยกันแบบมีคุณภาพและให้เวลากันและกันได้เจริญเติบโตโอ้เป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมนะคะอ่ะ ทีนี้ใครมีคำถามว่าแม่หมอแล้วถ้าไม่เจอล่ะมีไหม ถ้าไม่มีล่ะมันจะมีเก็บตกไหมคะ มันจะมีช่วงเก็บตกไหมคะถ้าไม่มีคุณก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่าราชินีถือดาบขึ้นแปลว่าถึงจะมีหรือไม่มีณวันนั้นคุณจะสง่างาม คุณจะรู้สึกไม่ได้โหยหาความรักคุณจะชัดเจนในไทป์ในสเปคของคุณนะคะคุณจะเป็นตัวของตัวเองและมีความสุข อืม